สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้า
มันติดดิน มันติด
สู่ช่อง
ดินตะวุฒ
คนบ้าเห็ดเราก็จะเอาอิฐบล็อกนะคะ กองไว้เนาะ เอาอันนั้นเคลียร์ๆนะ
โอ้รวดเร็วเนาะ
โอ้ยตายคน
เรื่องรื้อนี่รับรอง
แป๊บเดียว ไม่ถึงชั่วโมงเรื่องลื้อดิ
ไม่ต้องมีช่าง
วางไว้นั่นแต่ว่าเดี๋ยวลุงคุณ วางไว้นั่นแหละ หน้าคนที่มันเริ่มเลย
เรื่องลื้อไม่ถึงชั่วโมงเสร็จ
อิดบล็อกก่อนไปไหน
มือข้างหลัง
อ๋อ
กระดองเค็มมะนาวก็เบิ้ลมาดาม
ฮะ
กระดองเค็มมะนาวก็ลาตำไปเกะกะนะ
เออ
แล้วน้องเอาไม้เอาไม้อย่าเอามือจกนะ
เออหมวกขึ้นกับตะวุฒเลย
ค่อยเห็นย่านนะก่อน
เออ
ระวังเลย
เอ้ย
สายลือสายงัด
สายลื้อดิ
ก่อนนะน้อง
สายลื้อ
เราต้องทำเท่าที่เราทำ
สายลื้อไปนะ
ถ้าเกิดเจอทองแบ่งกันนะ
ไม่แบ่ง
ขอให้เจอ
โอเคนะ
น้านงบอกว่าเจอก่อนนะน้านง
ถ้ารื้อแล้วเจอทองนี่
ขอให้เจอ
ได้บาท2 บาทเราแบ่งกันให้มัน
บ่แบ่งบ่แบ่ง
ได้ไหม เหรอ
เจอก่อน
ทองนี่เป็นบาทนึงนี่เกือบแสนแล้วนะ เผื่อตะวุฒทำทองหล่นไว้
ตอนนี้สมมติเนาะ
ให้มันเจอนะ
ให้มันเจอ รู้ว่า
วันนี้เคลียร์พรุ่งนี้เอาดินเข้า
นี่คงจะเคลียร์อย่างเดียวแหละ
เพียงอย่างเดียววันนี้
พรุ่งนี้ค่อยเอาดินเข้า
เลย
เดี๋ยว
ได้บ่
รถไถน้อยวิ่งมา
ได้อยู่บ่ บ่ได้ก็ว่างไว้เด้อ เป็นลมมาขอมาซอยได้ นี่นี่
ตอนนี้ทีมงานเราท่านประนงนะครับ
มาดาม
มาดามคนบ้าเห็ดนะ
คนบ้าตะวุฒ น้องใน
ให้มันไล่เดียวกันเด้อน่ะ
ปนงบอกว่าไปเลี้ยงวัวไปเลี้ยงควายตอน 11 โมงบอก
คนละไล่
เที่ยง
ตอนเที่ยง โอเค ตอนเที่ยงไปเลี้ยงควาย
นี่ 11 โมงแล้วมั้งนี่
ไม่รู้ไม่ได้ดูนาฬิกา
เออคุณบริการเนาะ
โอ้จะเสร็จแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
พอดีแล้วเสร็จพอดี
นี่ข้าวเที่ยง
โอ้ยไม่งอ
เฮ้ยโอ้โห ว้าวตัวใหญ่เลย
ล่วงแล้วเห็นไหม
โอ้
เห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยตะอ้วนระวังนะเคลียร์ไปทางโน้นก่อน
โห เดี๋ยว
ว่าเห็นบ้าแบบนี้นะตะวุฒ
แจ็คพัดแจ็คพัด
เราต้องปล่อยมันนะ
โอ้
เออตะอ้วนเคลียร์ไปก่อน
เอา
กิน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 
ตัวใหญ่แท้
ปล่อย
กิน
ดู
ไปกันไหม
ไป stop
เดี๋ยว
แล้ว
ครึ่งเพราะไว้ stop ครึ่งเพราะ
มัน
เอ้ยใจเลยใจ
ไว้
เออ
เลย
อ้าวมันเข้าไปในนั้น
มันเข้ารู
จับเลยจับเลยจับ
แล้ว
แล้ว
เลยจับเลย
เข้ารูแล้ว
จับเลย
เดี๋ยวต้องเราปล่อยมันได้มันบ่ได้เลย
มาดามสต็อปมาได้
อย่าไปขามันนะ
เออ
ให้มันออกลูกออกหลาน
นี่นั่นดิ
เฮ้ย
เนี่ยนี่
มันทองคำมาครบแล้ว
เคลียร์เบิ่งดีๆได้
ปิงปิงปิง
ยักษ์
ด้วย
ตัวท่า
นี่ให้เขาเอาอันนั้นเคลียร์ออกก่อนนะ
มีอีกบ่
มีอีกบ่
อยากดูเจอตะขาบตัวเบลอเบล่าเลย
เฮ้ยเฮ้ย
หลอกปองไป โอ้ย
โอ้โห
อ่ะเรียบร้อย
เรียบร้อย
ตะขาบน่าจะไม่มีมีแต่งูบ่ดิ
งูเห่า
นี่งูเห่าเนี่ยพ่อ
ถ้ามันบ่เห่านะบ่แม่นงูแล้ว
มันเป็นของทีนี่ มันตัวมันแรงขนาดนี้มัน มันน้ำมัน
ดูก่อนนะ
โอ้ยหายใจผมดีแล้ววะ เออ
เจอแมงอีกที่สองตัวตะวุฒมาตะวุฒนะดีนะมาหาตะวุฒเอาตะวุฒ
มันอาจจะนอนด้วยกันแล้ว
แม่ปองกับตะขาบ
เมียตะขาบ
แม่มาปองด้วย
ก็ได้แบบเสียบปลั๊กชาร์จแบตนะ
แบบนี้ โอ้ย
เอากำลัง
มาเบิ่งแล้วก็เมื่อไปโอ้บ่ได้เมื่อง่ายบาด
เอากำลัง เอากำลัง เอากำลัง
โอ้ตะปูอยู่นี่ โอ้ เราจะไม่แล้ว
โอ้เรื่องรื้อในถนัดเนาะ
ถนัดเรื่องลือเรียกได้
เรียกได้เสมอท่านแหละ
ลือลือถ้าลือ
ถ้าสร้างเลยไม่ค่อยเท่าไหร่
นะน้องเอาไม่เอาหันงัดก่อนหัน นี่เอาหันงัดก่อน
ลือก่อนเรื่องลือสบาย
อะไรมาดามรู้สึกโอ้ยไอ้โอ้ย
โอ้ยเข่าแล้วไอ้เอ้ย
เอองัดออกก่อน
อาการเริ่มไม่ดีแล้ว
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
นี่บอก
เอา
กินก๋วยเตี๋ยวก่อน
ขนาด
เฮ้ย ของลูกเอง
เอา
ว่าได้มาดูแล้วจะไปกินก๋วยเตี๋ยว เจออย่างนี้น่าจะเอาแหละ
หนูว่านี่ ข้างงูเลย ข้างงูด้วย
ขี้เนาะ แป๊บนึง
โอ้โหเราไปเบิ่งยังได้มันใหญ่นี่ ซักเอาหนาเขาซะ
นี่หูมันเลย หู
กูกบ
นี่นะคะ
เอา
คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ